Six.
อืม
Six. Ten.
เซเว่นไปไหนลูก
Seven. Twelve.
Eight
Oh,
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งมาเลยหนึ่ง
oh. หนึ่ง สอง
สองแล้วอะไรคะ สามสามอ่ะ สามแล้วอะไรคะ หืมสามแล้วอะไร สี่ ห้า เอานับก่อน หก เอาเร็วดินับดิ เจ็ด แปดเอาเร็ว เอานับก่อนสิไม่นับเลยลูก อี เออ เร็วเร็ว